ตอนนี้ปั่นขึ้นมาที่ โกรกอีโด่งนะครับ ขาลงสรุปว่า ยางรั่วนะฮะ ไม่ได้เอายางสำรองมาด้วย ก็ต้องเข็นลงไปประมาณสัก 3 โลฮะ ให้อำนาจลงไปข้างล่างก่อนแล้วไปหายางสแปร์ แล้วก็ ให้ขึ้นมาช่วยผมอีกทีนึง ตอนนี้ก็ลุยไปยาวกัน